อัสโต วิดาตู เป็นตัวละครในตำนานเปอร์เซียและตำราโซโรอัสเตอร์ เป็นวิญญาณที่ผูกพันกับความมืด ความวุ่นวาย และความอาฆาตพยาบาท ในจักรวาลวิทยาของศาสนาโซโรอัสเตอร์นั้น เขามีลักษณะตรงกันข้ามกับเทพเจ้าและวีรบุรุษโดยสิ้นเชิง โดยเป็นสัญลักษณ์ของพลังงานแห่งการทำลายล้างและความวุ่นวาย อัสโต วิดาตูทำหน้าที่เป็นศัตรูกับเทพเจ้า เป็นตัวแทนของการต่อสู้ระหว่างความดีและความชั่วที่ดำเนินไปในเรื่องเล่าตำนานต่างๆ อัสโต วิดาตูได้รับการยอมรับว่าเป็นวิญญาณชั่วร้ายที่สำคัญที่สุดตัวหนึ่ง เขามีบทบาทสำคัญในชีวิตหลังความตาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการตัดสินวิญญาณ ชื่อของเขาซึ่งมีความหมายว่าดวงดาวที่หลอกลวง สะท้อนถึงธรรมชาติที่หลอกลวงและอิทธิพลที่ชั่วร้ายของเขา อัสโต วิดาตูนั้นมักปรากฏในเทพนิยายเปอร์เซีย ด้วยลักษณะที่มืดมนและน่าสะพรึงกลัว ซึ่งเน้นถึงธรรมชาติอันชั่วร้ายของเขา เขามักจะเกี่ยวข้องกับเงาและกลางคืน สร้างปรากฏการณ์อันน่ากลัวที่ทำให้เกิดความหวาดกลัว รูปลักษณ์ภายนอกของเขามักจะโดดเด่นด้วยดวงตาที่ดุร้ายและท่าทางที่น่าสะพรึงกลัว ซึ่งสื่อถึงบทบาทในฐานะแหล่งที่มาของการข่มขู่และความชั่วร้าย บางตำนานเล่าว่าเขาสามารถเปลี่ยนรูปร่างได้ สามารถเปลี่ยนร่างเพื่อหลอกลวงและบงการผู้อื่น ซึ่งทำให้เห็นถึงความสับสนวุ่นวาย ลักษณะเหล่านี้ตอกย้ำตำแหน่งของเขาในฐานะศัตรูที่ทรงพลังในการต่อสู้ระหว่างความดีและความชั่วในจักรวาล แม้จะไม่ค่อยมีรูปร่างแบบทางกายภาพที่ชัดเจนนัก แต่อัสโตนั้นก็มีความเชื่อมโยงเกี่ยวกันลึกซึ้งกับความมืด ความเสื่อม และโลกใต้พิภพ เขาเป็นตัวแทนของความชั่วร้ายโดยแท้จริง ซึ่งถูกขับเคลื่อนโดยพลังลบในด้านจักรวาล และพยายามที่จะทำลายความดีทั้งหมดทั้งปวงนั่นเอง พลังของเขาจึงดึงมาจากพลังงานทำความไม่ดีหรือทำลายล้างนั่นเอง เขาถูกวางตำแหน่งให้เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีคุณสมบัติในการไถ่บาป การปรากฏตัวของเขาเป็นสัญลักษณ์ของภัยคุกคามจากความชั่วร้ายอย่างต่อเนื่อง ซึ่งขัดแย้งกับพลังแห่งระเบียบและแสงสว่างอยู่เสมอ อัสโต วิดาตูนั้นเป็นที่รู้จักหลายชื่อตลอดประวัติศาสตร์ แต่สะท้อนถึงลักษณะในแง่มุมต่างๆ ซึ่งชื่อของเขานั้นก็บ่งบอกถึงวิญญาณชั่วร้ายแห่งความมืดนั่นเอง ในคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ แอสโตปรากฏอยู่ใต้การสะกดชื่อที่แตกต่างกันไป โดยรูปแบบเหล่านี้มาจากภาษาถิ่นและการแปลอักษร ในบางครั้งเขายังถูกเรียกว่าวิซาเลชา หรือปีศาจแห่งความตายนั่นเอง ซึ่งยังเน้นถึงความเกี่ยวข้องกับความตายและชีวิตหลังความตายของเขานั่นเอง อัสโต วิดาตูมีพลังมืดมิดที่สอดคล้องกับบทบาทในฐานะตัวแทนของความโกลาหลและความชั่วร้ายในตำนานอิหร่าน สามารถในการควบคุมเงาทำให้เขาสามารถปกปิดการเคลื่อนไหวของเขาได้ โดยมักจะใช้ความมืดเพื่อปลูกฝังความกลัวและทำให้ศัตรูสับสน การเชื่อมต่อกับเงานี้เป็นสัญลักษณ์ของการควบคุมสิ่งที่ไม่รู้จักและความสามารถในการแพร่กระจายของความหวาดกลัวนั่นเอง ความสามารถที่โดดเด่นที่สุดของเขาอย่างหนึ่งคือ พลังในการทำให้เกิดความกลัว นำพามนุษย์ให้หลงออกจากเส้นทางแห่งความถูกต้อง และไปสู่ทางเลือกแห่งการทำลายล้างธรรมชาติอันหลอกลวง ถูกขยายให้เด่นชัดโดยความสามารถในการเปลี่ยนรูปร่างและการปลอมตัวและบงการผู้อื่นนั่นเอง ในงานศิลปะและแอนิเมชันนั้น แอสโตจะได้รับการจินตนาการใหม่โดยผสมผสานตำนานโบราณเข้ากับความรู้สึกร่วมสมัย นวนิยายภาพและผลงานแอนิเมชันนั้นมักพรรณนาถึงเขาในลักษณะของความโกลาหลที่นำมาสู่ความมืดมิดและทรงพลังมาสู่การเล่าเรื่อง นอกจากนี้ตัวละครของเขายังปรากฏอยู่ในภาพยนตร์และโทรทัศน์ โดยมักถูกใช้เป็นตัวแทนของความชั่วร้ายอย่างแท้จริง ทำหน้าที่เป็นต้นแบบของตัวละครที่ท้าทายพลังงานแห่งความดี อิทธิพลของเขายังเป็นเครื่องเตือนว่า เราต่อสู้ไม่มีวันสิ้นสุดระหว่างแสงสว่างความมืดมิด และยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้ชมด้วยความระลึกถึงทางศีลธรรมและภาพที่น่ากลัวอันโหดร้ายนั่นเอง